กรุงปารีสฝรั่งเศส สิบสาม ตุลาปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ด นะครับ <laughs> สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม PYCSRJ ครับ และนี่คือ Assassin's Creed Unity นั่นเอง โอเคนะฮะ เป็นมอดภาษาไทยในเกมนี้ผมโหลดมาใส่
Who goes there?
เอ้ย ใครวะ
A friend of the temple.
เอ้ย กูเพื่อนมึงเอง อัศวินเทมพลา
Flualrak, the council's message was absolute. You're not welcome here.
I must speak with the Grand Master.
เออ กูต้องเข้าไปคุย กับ Grand Master เว้ย
He's in session. They all are.
โอ เค
Another day, perhaps.
โอเค เพื่อนมึงมาวันอื่นแล้วกัน นะ
King Philip disagrees.
กู นี่ กูกูมาจาก กูมาจากคิงฟิลิปเว้ย เอกสารอยู่นี่
Damn you, man.
แบ่งเอ้ย โอเค เปิดประตูให้ มึง
Why you're not rotting in a cell at this moment, I cannot fathom.
โอเคจัดไป คิงฟิลิปส่งกูมาหาพวกมึงเองอะไปแล้วหนุ่มๆ เข้าไป โอ้โห มันจะล้างบางเทมพลากันหรือไงฮะ โอ้โห เดือดแล้วนะฮะ ฉากกันแล้ว เกมนี้แม่งมีเลือดตัวอย่างออกแน่นอน นี่คืออัศวินเทมพลานั่นเอง
We are betrayed. Draw your swords, men!
เอาละ พวกเราเรามีปัญหาแล้ว
Defend the temple!
ไปไปปกป้องวันนี้ซะ
Not you, brother. I have a different task for you.
ส่วนนายน่ะ ต้องปกป้องทางนี้
Come with me.
มานายตามฉันมาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวขอตั้งค่าสักครู่ก่อนนะ ตั้งค่า ครู่ก่อน อ่า เช็คเสียง โอเค สักเจ็ด โอเค ดับเสียง โอเค ชัดเจน ทำยาเปิดนะฮะ ตั้งค่ากราฟิกแป๊บ ร้อยสี่สี่ก็เต็มหน้าจอ สูงมาก วีซิงปิด โอเค สวยไป ไปลุยกันเลย
King Philip's moving faster than we expected.
Mm.
ก็ไอตัวก็ไอตัวกษัตริย์คิงฟิลิปไหวตัวทัน คง
The Pope, the assassin.
มือสังหารตั้งหากเรา
Assassins.
มือสังหารกันเห รอ
I thought the Mongol Khans broke their power decades ago.
ข้าก็คิด ว่าพวกมองโกข่านมันถูกล้มอำนาจไปหลาย
The assassins are far older than Masyaf,
สิบปีแล้ว มือสังหารเก่าแก่กว่านั้นสหายข้า
Their anarchic delusions are virulent as the plague,
ความหลงผิด แบบอนาธิปไตยของมันรุนแรงราวกับโรค ระบาด
less easily eradicated.
และกำจัดมันคงไม่ง่ายนัก เฮ้ย
We will not prevail this night,
ค่ำคืนนี้เราอาจพ่าย แต่หากเจ้าเรียกมือสือตอนนี้เราจะรักษา
we may yet save our order by what I do.
ภาคีเอาไว้ได้
Go to the tower.
ข้าต้องทำไง ไปที่หอคอย
Take the sword and the book and hide them.
เอาดาบและหนังสือไป ซ่อนของพวกนั้นห้ามไม่ตกอยู่ในมือของเรามือสังหาร
They must not fall into the assassin's hands.
Grandmaster, I will.
ท่านผู้นำไปซะ โอ้โหห่าธนูมาเป็นห่าเลยเว้ย ลบกูนี่กูล่ำโจมตีแม่งเลยเอามา เอามันนี่แน่ตาย เว้ยนึกผมแม่งต้องช่วยพาคีก่อนว่ะ ค้นหาซิมบลีของเทมพลานั่นเองจัดไป เอ้ย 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 โอ้โคตรเท่นะฮะ อันนี้เป็นภาคห้านะ ต่อจากภาคแบ็คแฟกเอ้า เออฮะ โอเค ตัวมาช่วยเพื่อนก่อน ไปเร็ว ไปเร็วนุ่มๆ
Hold the bridge!
สะพานนั่นเดี๋ยวก่อน
Hold!
ให้ตายเถอะ ต้องหาวิธีอื่นแล้ว เกมผ่านมานานยังมีบั๊กอยู่อีกเหรอ โอ้เขาแก้ patch กันประมาณเท่าไหร่อ่ะ แก้ patch กันประมาณสามประมาณสามสิบกิกได้มั้งน่าจะผมจำไม่ผิดนะครับ โอ้โหกูไม่คิดว่าเขียนเกมใหม่มาให้กูเล่นซะแล้ว ไอ้ขึ้นไปแล้วนุ่มๆดีดดีดตัวขึ้นจากผนังนะครับผมแม่มีคำอธิบายเป็นภาษาไทยด้วย มาขึ้นมา เป็นการวิ่งแบบ parkour นะฮะหรือว่า free running นั่นเองนะ ค่อนข้างจะอันตรายนะครับผมอย่าห้ามลอกเลียนแบบนะทางการโดดจากที่สูงหรือปีนขึ้นที่สูงนะครับ แม่เป็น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 อันตรายถึงชีวิตแน่นอนสำหรับท่านที่ไม่มีประสบการณ์นะครับ ลงมาจากหลังคาเร็วกูบอกให้มึงลงมา เออนั่นแหละเราเยี่ยมมากหนุ่มๆเราไปทางไอ้ทางไอ้ทางไหนต่อ ทางไหนต่อเนี่ย เรากูต้องลงมาข้างล่างเหรอ โอเคจัดไป เฮ้ยเฮ้ย ไอ้จุกควันอะไรสักอย่างเนี่ย ดูเขาไว้ ไม่มีทางลงสวย เราอยากให้มันผ่านไปได้ โอเคได้หอคอยพวกมันพังหอคอยแล้วมันมาจะเอา
The tower. They've taken the...
เอาชิบหายส่งของกูคืนมา ไปแล้วหนุ่ม ตามมันเป้าหมายคือสังหารนักฆ่านะ โอ้โหโว้โว้ไอ้เชี่ยมันมันวิ่งเร็วเกิน อ๋ออยู่นี่เหรอรอกูก่อนมึงมึงจะไปไหนไอ้มึงสังหาร อัศวินเทมพลานะฮะ หลายๆภาคเรามองอัศวินเทมพลาเป็นผู้ร้ายนะครับผมเกมนี้ให้อัศวินเทมพลาเป็นผู้ร้ายนะ assassin คือผู้หยุดเอ่อพวกอัศวินนั่นเองนะ เฮ้ย ออกมาดิ โว้ นี่ได้ดิครับเอ้าเชี่ย Hidden Blade เกือบโดนได้เล่นมา เข้ามาเข้ามาดินี่ไงสับก่อนได้เปรียบสับก่อนได้เปรียบมาดิ เอามา กด E เพื่อปัดป้องนะคือการ parry เปล่านี่ไงอย่างนี้ทีบ ตัวอันพวกตัวไอ้นี่ยังช้าเหมือนเดิมฮะ ตาย ตาย ตายเอ้า โอ้ยที่โดนฟัด ตากูพามัวเลยมึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงจะไปไหน ได้เล่นเอ้าเฮ้ยฆ่าพวกอีก ได้ กูล่ำก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบอะเปิดแล้ว เฮ้ยหลบ อ้าโดนโดนโดนโอ้โดนกูโดนไปสองที ทำขาโอ้ เออทีบ สับ ตีเออล่วงไป อุ้ย ดาบไอ้นี่เปล่าวะดาบ Excalibur ของของอาซูนาเธอร์เปล่า ดียิงสายฟ้าได้ด้วยเป็นยังไงล่ะ ไอ้หนูจะคิดว่าเก่งกับข้า จับไปได้หนังสือหนึ่งเล่ม โอ้โหตายตายไม่หลับด้วยนะครับผม แหม นี่ยังไงสวยงาม นะฮะเป็นภาคที่เข็นออกมาขายนะแล้วบั๊กกระจุยกระจายเยอะที่สุดนะครับ frame rate นี้ร่วง drop กันกระจุยกระจายคนด่าชิบหายไว้ปวดเลยเกมนี้ ผมจำได้เลยนะครับไม่ลืมเลือนเลยเพราะผมก็ซื้อมา เพิ่งเอามาเล่นจริงๆจังๆฮะตอนโอ้โหผ่านมาได้ห้าหกปีแล้วเนี่ย โอเค เจ้าตัวหนังสือนะฮะบันทึกอะไรเราก็เอาใส่หนังสือก็เก็บเอาไว้ อันนี้คือเป็นเหมือนดาบของเป็นไงเป็น Pit of Eden หรือเปล่า โอ้โหคิดว่า Excalibur มันโคตรเท่ ยิงสายฟ้าได้ด้วยอ่ะ อยากได้จริงๆนะฮะเดี๋ยวกูกลับมาเอาแล้วกัน ฝากฝากไว้ก่อนนะหนูๆโอเคจบไปสำหรับทีสำหรับอัศวินเทมพลา เฮ้ย อ้าวไอหัวหน้าหน่วยโดนจับว่ะ เฮ้ย เออโอ้โหโดนล้วงเข้าไปที่หัวใจพอดี ตายฮะหาอุปกรณ์ก่อนดิ นายหน้าอยู่ข้างในนะครับของ ไปกันแล้ว แหม่ จริงๆพวก เจ็ดปีต่อมานะฮะ Assassin ที่มันกำเนิดมาจากภาค Origin นะต้องกำเนิดมาจากอียิปต์เลยนะครับ พวกอะไรไอ้พวกไอ้พวกบาจายนะผมผมจำไม่ได้นะเคยเคยดูเรื่องราวอยู่ โอเคจัดไป เผาแม่งเลย
Pope Clement,
โปรเตน เมนจงฟังข้าก่อนสิ้น
hear me?
ปีนี้เจ้าได้รับ
Before this year is out, you will answer for your crimes before God Almighty.
คำตอบจากความผิด พลาดต่อพระพักตร์เจ้าผู้ทรงฤทธานุ ภาพ
And you, King Philip,
ส่วนเจ้า องค์กษัตริย์ฟิลิป
no punishment is too heinous for the great evil you have inflicted upon the temple.
ไม่มีการลงโทษที่เลว ร้ายเกินสำหรับ ความชั่วและอันยิ่งใหญ่ที่ เจ้าได้กระทำต่อเทมพลา
I curse you!
ข้าขอสาปแช่งเจ้าสาปแช่งพวกเจ้าไปอีก
Curse you to the thirteenth generation of your blood!
สามสิบชั่วโคตรของสายเลือดเจ้า
You shall be
เจ้าจะต้องคำสาปต่อไป
cursed! <laughs>
อ่า โอ้โหเผาย่างสดนะครับผม
Consumed in flames of hunger and wrath,
ถูกเผาผลาญด้วยไฟแห่ง ความหิวโหยและโทสะ ยุคแห่งบัญญัติอัน
thus came the age of true wisdom to a blistering close.
แท้จริงกำลังคืบคลานเข้า มาใกล้อัศวินเทมพลา
The Knights Templar,
ครั้งหนึ่งผู้เลี้ยงแกะผู้ยิงบ
once the proud shepherds of order,
ยองแห่งความสงบและแสง สว่าง
peace, and illumination,
บัดนี้ ไม่มีอีกแล้ว
were no more.
เนี่ย อิว ต้องงี้
Yeah, let's get a sniffer running.
ใช่ปล่อยให้การดมกลิ่น
If Abstergo pings us, pull me out.
ทำงานให้อัปเตอร์ โก้ดึงเข้ามาได้ดึงกลับมาเข้าไปให้ได้
Okay.
โอเค
I have a visual.
ฉันได้ภาพมาแล้ว
Hey there.
สวัสดี
This is probably disorienting, so I'll be brief.
นี่น่าจะทำให้ สับสนนิดหน่อยนะ ฉันพูดสั้นๆนะฉันบิชอปไม่ใช่ชื่อจริงฉันหรอก
I'm Bishop, not my real name, obviously, but that's as much as you'll get today.
แต่นั่น ก็พอสำหรับคุณในวันนี้
Please listen carefully.
จงฟังอย่างตั้งใจอัปเตอร์ โก้กำลังหลอกใช้คุณปล้นเชิญสมองของคุณ
Abstergo is using you, hijacking your neurons to help them sift through genetic memory data.
เพื่อช่วยพวกมันกรอง ข้อมูลของความจำพันธุกรรมได้
These guys have their fingers in countless corporations,
คนเหล่านี้มีมืออยู่ในบริษัทรัฐบาลสื่อ เอ็น จี โอ จำนวนนับไม่ถ้วน
governments, media outlets, and N G Os.
แต่ตอนนี้พวกเขากำลัง ควบคุมประวัติศาสตร์ด้วยตัวเอง
But now, they want control over history itself. If that doesn't frighten you, it should.
อันนั้นมันทำให้คุณตกใจก็ควรตระหนักไว้หน่อย
We're here to stop them,
พ วกเรามาที่นี่เพื่อ หยุดพวกเขาและฉันต้องการให้คุณช่วย
and I need your help. Deacon, preload gene sequence
พี่ตอนโหลด
uh, A D sixteen B thirteen I eighty-seven.
ลำดับยีน หน่อยสิ โอเคตามนี้เลยระดับยีนเข้าไปได้เลยกำลังเรียกขึ้นมาอยู่แป๊บนึง
Last week, we gained access to a bank of unsequenced memories in Abstergo's Helix servers.
เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเราได้เข้าถึง ธนาคารแห่งความทรง จำที่ไม่ต่อเนื่องบนเฮริก
For now, we'd like you to experience a small sample.
สำหรับตอนนี้ฉันอยากให้คุณสัมผัสตัวอย่าง เล็กๆสิ่งที่คุณสามารถเข้าใจการต่อสู้ของเขาได้
This should help you understand our struggle. And after that,
ในหลัง จากนั้น
you can decide for yourself what comes next.
ทางข้างหน้าของคุณคุณเป็นคน ตัดสินเองแล้ว
We'll be waiting.
เราจะรอนะ โอเคจัดไป ต่อไปก็เป็นทางของเราแล้วนะครับ มาดูซิว่าเราจะได้ไปไหนต่อกำลังบันทึกอยู่รอแป๊บนะ ฉันกำลังรอเธออยู่นะอืม โอ้โหมันโหลดนานจังล่ะ ใจกูจะขาดอยู่แล้วเนี่ย จับไป โอเค นี่ แวร์ซายยี่สิบเจ็ดธันวาคมปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหกนะครับแน่ฝรั่งเศสนั่นเองพระราชวังแวร์ซาย ว้าวหมูน่ากินจัง
Arno.
อาโน มานี่สิ <coughs> อ่ะ
Can't I go with you, Father?
ให้ข้าตามท่านไปไม่ได้เดี๋ยวท่านพ่อ
Courage, my boy.
กล้าหาญไว้ลูกรัก
You wait just here.
ยังไงเจ้าก็ต้องรอที่นี่
I will return when this hand reaches the top.
พ่อจะกลับ มาเมื่อเข็ม นี่ชี้ไปบนสุดนะ
That's forever.
ถ้าเป็นเช่นนี้ ตลอดเลยสินะ
Not as long as all that.
มันไม่นานขนาดนั้นหรอกนา
And when I get back,
เมื่อพ่อกลับมาเราจะไปดูพลุไฟกัน
we'll see the fireworks. And Arno,
อีกอย่างนะอาโน
no exploring, hmm?
อย่าวิ่งซนนะ
Yes, Father.
อืม ได้ครับท่านพ่อ ไอเด็กนี่ดูเหมือนจะมึนหน้าดูเลยนะฮะต้องกำชับ จัดให้ไอ้หนูประเคนให้เองไอ้หนู เออเปื่อยนะฮะนั่งรอพ่ออีกแล้ว น่าเบื่อจริงโหแวร์ซายต้องสวยจัด เออ เกมนี้เขาน่าจะเซตอยู่ในตอนปฏิวัติฝรั่งเศสนะครับยุควิกตอเรียนอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ อ้าวแม่สาวน้อย เธอเธอเธอ เธอเรียกผิดคนแล้วไปไอ้หนูวิ่งอาโน แกต้องตามแม่สาวคนนั้นไป บทล็อกพระราชวังแวร์ซายนะครับผม เป็นหนึ่งไอคอนนะของ ฝรั่งเศสนอกจากของไอเฟลนะอย่า
You'd rather sit with that old crone? Come on.
นะ ผมอ่านไม่ทันเลยเมื่อกี้เกมนี้พูดเร็วจัด
Aren't you coming?
นี่นี่จะไม่ตามมาเหรอลูกหมูของข้า ชิบหายแล้ว วิ่งไอ้หนูวิ่ง
Attrapez-les! You're gonna get such a thrashing.
โอ้ เจ้าโดนฟาดแน่แบบนี้
Be quickly.
เร็วเข้าเร็วเข้า ชอบใจโอ้โหมึงพระ ราชวังมันใหญ่จัด
Allez.
อ๋อเร็วเข้าเร็ว อะไร อะไรอ๋อขโมยแอปเปิล
Bet you can't steal one.
ข้าขอพนันได้เลยว่าเจ้าเองก็ไม่กล้าขโมยมาหรอก
Thief! Put that back!
เจ้าขโมยเจ้าวางมาลงซะ ทำลายแนวสายตาของผู้ไล่ล่าของคุณเพื่อสร้างตำแหน่งล่าสุดโอเคได้
Damn it! The hell's going on?
ให้ให้ตายสิมันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเค ซ่อน
Put that away now!
กูจำได้ว่าซ่อนในนี้นะฮะ ซ่อนตัวจากองครักษ์สีของแผนที่ย่อและสะท้อนถึงสถานะของศัตรู สีเหลืองหากพวกเขาสงสัยในตัวคุณ สีแดงหากพวกเขากำลังมีปัญหากับคุณนะฮะ เมื่อไอคอนบนหัวสีเหลืองนะฮะบอกว่าศัตรูกำลังสงสัยแต่เมื่อใดขึ้นสีแดงจะเกิดการปะทะทันที โอเค อันนี้ละกูคุยกับเด็กหญิงนะครับ จบไปแล้ว มันมีห้าภาคนะ ภาคสี่แบ็คแฝงนี่มันมากนะฮะ ออก ออกทะเลนะฮะ ออกทะเลขับเรือไปโจรสลัดกัน โอ้โหนัวจัด
What have we here? A thief?
N- no, sir.
เออ
Sorry.
ข้าขอโทษนะ เอ้า เอาติดบั๊กอีก เอ้า แล้วกูไปไงอะ ติดบั๊กอีก เอ้า ทหาร แล้วกูจะเข้าไปยังไงทีนี้ ท่าน ท่านช่วยข้าด้วย กูคงไม่ต้องโหลด checkpoint ใหม่ใช่ไหม บั๊กนี้กูเล่นไม่ได้แน่นอนนะฮะ โอเค กูวิ่งรอบๆให้ทีนึงก่อนนะ ถึงมือถึงแม้กูแค่ขโมยแอปเปิลเพื่อน เรียบร้อย กูโหลด checkpoint ใหม่ดิ โหลดกลับไปยังจุดล่าสุดใหม่ โอเค ไปโหลด ขอโหลดแป๊บนึงทุกคน แม่งติดบั๊กว่ะ เชี่ยมันเกิด what the fuck ขึ้นวะ
Just you wait till the guards.
โอเคไปไปไป
Do you try and get caught?
โอเค เออ กลัวถูกจับเมื่อกี้
Quickly, quickly.
กลัวถูกจับเมื่อกี้อีหนู กูต้องมาโหลด checkpoint ใหม่ทีนั่นเองเห็นไหม
Allez.
เร็วอ่าเร็วเข้า โอเค ขโมยแม่งเลย
Bet you can't steal one.
Thief! Put that back!
โอเค
Put that away now!
ไปแล้วกู วางเจ้าวางมาลงเดี๋ยวนี้ จับให้ได้
Damn it! The hell's going on?
จับให้ได้นะ อ้าว
Do you know what the penalty is for stealing?
วิ่งหนีดิ เฮ้ย ทางนี้ เฮ้ย หมุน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 
Got you now!
หลอกมันนะฮะ ดูดิ อยู่ไหน มันไม่เห็นเราแล้ว โง่จริงๆเลย เออ
What have we here?
โอ เค
A thief?
N- no, sir.
ไม่ไม่ไม่ท่านครับ
Sorry.
ข้าขอโทษ อ๋อ คือกูต้องไปขโมยแอปเปิลใหม่ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดถูกจับได้อย่างงี้ ยังไงวะ โอเค
Thief!
ไอ้เจ้าหัวขโมยวางเจ้าวางมาลงเดี๋ยวนี้กู
Put that back! These are for His Royal Highness,
โอเค
not the likes of you.
เราที่เป็นของราชวงศ์ มันไม่ใช่คนแบบเจ้า
Ah.
นะ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
What happened?
ปล่อยมันก่อน นะฮะ
Got you now!
เจอแล้ว เจออยู่ไหนกูซ่อนตัวอยู่เนี่ย เฮ้ย มึงนี่ขี้ตั๋วจริงเลย บอกว่าเจอกูแล้วได้ยังไงฮะ อ้าวโธ่ไป โอเค ไปหาไปคุยเด็กผู้หญิงครับ เป้าหมายอยู่ห่างไป สามสิบหกเมตร โอเคหวังว่าคนจะไม่ติดบั๊กนะ
You will stop right now!
มามามาตามกูมามา ใช้ตำแหน่งของเราเพื่อสร้างจุดสนใจให้กับนั่น วิ่งหนีกูมาแล้ว
Hurry, through here.
ไปแล้ว โอเคเราต้องผ่านนี้ไปให้ได้นะ นี่ จ้าเอ๋
Did you see their faces when we stole those apples?
เฮ้ เจ้าเห็นพวกนั้นตอนที่เราขโมยแอปเปิลไหม
<laughs>
<laughs>
I'm Arno.
ข้าชื่ออาโนข้าอลิส
Elise. I'm here with my father.
ข้ามาที่นี่กับ พ่อข้าเช่น
So am I.
เดียวกัน
He has important business with the king.
ธุระเกี่ยวกับกษัตริย์น่ะ
What should we do now?
แล้วเราจะไงต่อดี
Listen.
ฟังเสียงนั่นสิ
Don't worry, they'll never think to look for us in here.
ไม่ต้อง กังวลหรอกพวกเขาไม่พวกพวกเขาพวกเขาไม่มาหาเราหรอกนา
It was my fault.
นั่นมันเป็นความผิดของ ข้า
I'm the one who took the apple.
ข้าเป็นคนเอาแอปเปิลไปเอง
Let's see where they're going.
เราเองไปดูกันเถอะว่าพวกเขาไปไหนกัน จัดไป เป้าหมายร่วงนะ ตามไปดูซิว่าเกิดหาเหวอะไรขึ้น ผมมันสวยจัดเลยว่ะสถาปัตยกรรมของ ฝรั่งเศสนะ
Hurry, something's happened.
แล้วหน้าเป็นในบาโรกเหรอ
Fortunate affair does not darken your opinion of our nation.
ลังคิน
Monsieur, if we judged nations by the character of their
อะไรวะ
Elise.
Father?
criminals, we should all be called
ท่านพ่อ
Come here, girl, now.
barbarians.
มา
Father?
ท่านพ่อ อ้าวมึงอย่าบอกนะ ชิปหายแล้วเฮ้ยถอยดิ ขอ ขอท้ายข้าหน่อย เรียบร้อยพ่อตายแต่เปิด part เลย ไม่ เล็ง ไม่นะ
Come away, boy.
มาทางนี้เจ้าหนู ไม่ ใครทำ ใครทำพ่อกู ใครทำพ่อกู ใครใครทำพ่อกูอาโน
Arno. Arno.
อาโน
Look at me.
จงมองมาที่ข้า เอ่ออันนี้คืออาริสนะ โอ้โหพ่อ พ่อกูตาย ไอเวนเอ้ย มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยฮะ บัดซบที่สุดเลยพ่อกูเสียไปซะแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ชีวิตจะต้องเดินต่อไปนะอาโนข้ารู้ว่าเจ้าทำได้ นะฮะเขตรีคอนเลนฮะ สิบสามปีต่อมาอายุน่าจะราวๆยี่สิบปีได้แล้ว นะครับพ่อหนุ่มหล่อๆคนนี้เอ้ยมาถึงก็ เอาเลย
Can't win fairly at cards, so you stoop to thieving, you bastard!
ชนะแบบยุติธรรมไม่ได้แล้วแกเป็นเลยแกเลยเป็นหัวขโมยสินะไอ้สารเลว
Calm down, Victor. I've only come for my watch.
โอเควิกเตอร์ข้าเอานาฬิกาคืน
It's my watch. I want it fairly. Well, in a just world, Victor, I would agree with you, but this is not a just world.
นาฬิกาเป็นของข้า เว้ย ในโลกที่ ยุติธรรมข้าเห็นด้วยแต่นี่มันคือฝรั่งเศสวิกเตอร์
This is France. You're a dead man.
ไอ้ตายซะไป
Oh, step lightly there.
ค่อยๆก้าว
You'll hurt yourself.
สิเจ้าเราจะเองลาเจ็บตัวนะเพื่อน ไปแล้วจะ ไปไหนเล่าฮะโอ้โห ไอ้เฮียเอา น่ะไอ้เฮีย ของพ่อกู นาฬิกาพ่อกู อ้าว
I just had a nice chat with your brother.
เอ้ ย เราเข้าคุยกับพี่ชายเจ้าฉันพี่
Hugo,
น้องฮิวโก้ไปหามาเชลซะ
fetch the marshals. Hold on a minute. Diable.
บ้าจริง
I've got it, Victor!
ข้ามาแล้ววิกเตอร์โอเค อย่าถูกจับได้วิ่งผ่านสิ่งกีดขวางบนลาดฮะเท่าทั้งหมดห้าครั้งกด
Sorry.
E โอ้ว้าวเจ๋งสวยโอ้ยอดเยี่ยมไปเลยนี้ แม่ สวยงาม
Pardon, madam.
โอเคไปสไลด์โอ้โหนี่มันตลาดปลาปะเนี่ยใช่ไหม
Gentlemen, please, we can come to an understanding.
โอเคสุภาพสุภาพบุรุษข้าขอละแล้วนี้ต้องมาปรับความเข้าใจกันก่อนนะ ถ้าเกิด ไม่ได้ความ
Please, excuse him, he's not housebroken.
อภัยให้ข้าด้วยข้าเองข้าเองไม่ใช่หัวขโมย เอากาพ่อคือมันเดี๋ยวนี้
You're dead!
เอ้าไอ้เชี่ยววิ่งไปนู่นละ โอเค ไม่ถูกจับได้นะเอานาฬิกาพ่อกูคืนมาก่อนเลย เอาโอเคเอาอย่าขวางแม่งเอ้ยอย่าขวางกูอย่าขวางกูหลบไปดิ มึงจะ ไปไหนเล่าเอานาฬิกาพ่อกูคืนมาช่างตีเหล็กหัวทึ่มอย่างเจ้า
Thick-headed blacksmith like you probably can't even read a watch.
น่ะ คงไม่เข้าใจเรื่องไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้เรื่องการแบบนี้หรอก
Come over here and say that!
เข้ามาเลยแล้วเราพูดแบบนี้อีกสิ ไม่นะ
Get back here!
กลับมานะเว้ย
Au voleur! Emparez-vous de lui!
โอเคไปแล้วจ้า
Keeping up? Shall I call a break?
แล้วฮะไปแล้วจ้าไปหนีดิ เอาเฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้วจ้าโอ้ยไอ้คิดแม่งมีปืนยิงกูด้วยเหรอ ไม่อยู่แล้วอย่าถูกจับได้วิ่งหนีเจ้าพวกสองพี่น้องนั่น ทหาร ใจเย็น กูไม่อยู่แล้วโอเคอย่าถูกจับได้จบไปโถ่เอ้ย โอเค ไป ไปที่คฤหาสน์ของท่าน เดลาแซโอ้ท่านเดลาแซ จัดไป ไปที่โอ้โหเลือดกูแม่งโคตรน้อยอ๋อใส่โดนปืนยิงนะฮะ โดดโดดลงไปสวยเออ นั่นแหละ โอ้โหเซนเขตเซนหลุยนั่นเอง เอาละไป
And where in God's name have you been?
ในนามของพระเจ้าเจ้าจะไปแข่งคนใด
Huh!
เอ้ยเจ อตัวจนได้ไอ้เลวเอ้ย
Got you now, you little shit!
Just a little misunderstanding, nothing
ข้าก็แค่เข้าใจกันผิดนิดหน่อยนะไม่มี
Your master's harboring a common criminal.
อะไรหรอก ท่านกำลังให้ที่อาศัยกับ หัวขโมย
In broad daylight, he broke into my home and stole my watch.
ของแสกๆบุกเข้าไป ในบ้านข้า มามาขโมยในกาของข้าไป
Did he indeed?
เจ้านั่นทำจริงเหรอ
Well, I'm sure the Marshalsea would be more than willing to sort this out.
ข้ามั่นใจว่าท่านมา เชลซีจะจัดการเรื่องนี้ได้ดีกว่านะ
Sort what out, Olivier?
มีเรื่อง อะไรกัน
Uh, a most serious accusation against your ward, sir.
เพราะเรื่องกล่าว หาร้าย แรงที่สุด ต่อหน้านายนะของ ท่านขอรับ
He robbed me.
ไอ้นักขโมยของข้าไป
Of what, precisely?
เป็นเช่นนั้นจริงเหรอ
Wait for me in my library.
เดี๋ยวเจ้าไปพบข้าที่ห้องสมุดแล้วกัน โอเคเอาละนะฮะพ่อบุญธรรมโอ้นี่คือใครเนี่ยนี่คืออลิสงั้นเหรอ
Don't give me that look.
อย่าจ้องข้าเช่น นั้นวิกเตอร์มาใช้กลโกงในการ
Victor cheats when he plays Pharaoh.
เล่นพนันฟาโลผู้ใดผู้
Everyone knows it.
Arno,
ใดก็รู้อาโน
who are you talking to?
เจ้ากำลังสนทนาอยู่กับผู้ใดกัน
No one, monsieur.
ไม่ ไม่มีครับ
You'll be happy to learn I persuaded Olivier to leave off calling the Marshalsea.
เจ้าควรจะเรียนรู้นะในการเกลี้ยกล่อมลูอิส
Again.
ให้เรื่องมาเชล
Je vous remercie, monsieur.
สักที
What is this? The sixth time?
แล้ว นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วหกหรือเปล่าเจ็ดงั้นเหรอ
The seventh? Perhaps a new hobby might be better for your health.
บางทีงานอดิเรกใหม่ก็ดีเตดีต่อสุขภาพของเจ้า
Well, I find playing cards affords many opportunities for fresh air and exercise.
นะ ข้าเล่นไป สำหรับโอกาสและอากาศบริสุทธิ์ในการออกกำลัง กาย
We'll talk about this later.
ไว้เราค่อยคุยอีกที
I have business in town and must collect Elise before I can attend to it.
ข้ามีธุระใน เมืองต้องไปรับอ ลิสก่อนที่จะเข้าร่วม งาน
Elise is here.
Only for the night.
อลิสอยู่นี่งั้นเหรอ
She returns to Paris first thing tomorrow.
แค่ช่วงค่ำเท่านั้น นาง กลับมาที่ปารีส
She'll need an escort, won't she, with you so preoccupied?
นางอาจต้องการองครักษ์ตอนนี้ข้า ไม่ยุ่งด้วย
Wannabe running amok is quite enough.
ปัญหาวิ่งไล่
Remain here and see if Olivier has any chores for you.
อาละวาด เจ้าตนอยู่ที่นี่ ดูว่า
Sure he does.
ดูว่าคน อื่นมีงานยุ่งขนาดไหน
What was that?
Give my regards to Elise.
ฝากความนับถือไปหาอลิสด้วยนะครับนี่เป็นเหมือนพ่อลูกกันนะครับโอเค ดูความทรงจำของแวร์ไซน์จบปา quest แรก แล้วไงต่อ แล้วไงต่อดี ว้าวแม่งบ้านบ้านแม่งอยากไปขุนนางปะวะ เฮ้ยสวัสดีสภาฐานันดรไหนดูซิว่ามันคืออะไรกัน
Thrown out onto the street yet?
ยังไม่ถูกโยนไปข้างนอกอีกเห
Oh, you would love that, wouldn't you?
รอดูท่าท่านจะชอบแบบนั้นสินะ
It'd break my heart.
หัวใจของข้า แตกสลาย
Olivier, if I weren't here,
ไปท่านท่านโอลิเวีย
who'd do all your work for you?
ถ้าข้ามาอยู่ทั้งคนใครจะช่วย ท่านทำงาน
The horses need brushing, boy.
อยากได้คุณขัดม้า พอดีบรรยากาศซะเจ้าหนู
Get to it.
Certainement, monsieur.
ได้เอ่อได้ครับท่านมาซีเออร์นะฮะในการเรียกหมามามาถึงว่าเซอร์นะฮะประมาณนี้นะโอเคไปโชคดีท่านไปไปไปได้แล้วนี่คนขี่รถม้านะฮะราชรถนั่นเองไปแล้วจ้า
Sire, Sire de la Serre, wait!
นายท่านนายท่านเรดอ โอ้พระเจ้า
Nom de Dieu, nom de Dieu.
เอ้ยท่านผู้ทรงพนุภาพ ทั้งปวงมีปัญหาอันใดสหายข้า
Some trouble, mon ami?
A letter for Sire de la Serre.
จดหมายส่งต่อท่านรอด
It's very important.
มาสำคัญด่วนมาก
Oh, calm yourself, Perrault.
สงบสติก่อนแปโร
That letter won't reach Monsieur de la Serre any faster if you drop dead of exhaustion.
จดหมาย นั่นอาจจะไม่ถึง ท่านก็เป็นได้เอาจดหมายมาให้ ข้าข้าจะ
Give it here.
I'll catch you. You must receive it today.
มาให้เอง
It's very...
โอเคแล้วเขาจะรับมาวันนี้
Very important. Yes, I heard you the first time.
มันสำคัญ มากข้าได้ยินแต่ประโยคแรก แล้ว
I'll see that he gets it.
เดี๋ยวข้าให้เจ้าเห็นกับตาว่าข้าน่ะส่งทันโอเคติดตามรถม้า
Monsieur de la Serre! Stop!
เอ้ย
Bad luck.
ไอ้เฮียเดินละแซหยุด ก่อนที่มันต้อง
You'll have to go round.
Make way, make way!
หาพ่อมึงเหรอหลีกทางไป
All over.
โอเค
What was that?
ชิบหายรถม้าไปไหนแล้วน่ะ
Damn it, slow down!
โอเคใจเย็นๆวิ่งช้าๆหน่อยโอเคเดี๋ยวรอภาพ Black Flag มีแปลไทยนะผมจะนำกลับมาเล่นนะอยากเล่นมากเลย Black Flag ชอบมากกราฟิกงามกูมาแล้วไอ
Apparently walnut is a popular finish this season.
โอเค แล้วใครได้ชัดว่าวอลนัทเป็นที่นิยมของเมืองนี้มากนะ
Who is driving this coach, Pelops?
ใครโอ้โหแล้วใครมันเป็นคนควบไอ้รถม้าเนี่ยฮะรอก่อนนายท่านรอก่อนโอ้โหรถม้าคนคนที่จะไปวิ่งทันม้าอะไรฮะ โอเค
Monsieur de la Serre!
ท่านเดอราแซ
Mes excuses, wrong carriage.
ผิดคันขอรับ
What I need
ข้าเองต้องไปยังที่มุมสูงๆเฉกเช่นนก
is a bird's eye view.
โอ้โหไป การเปิดแมปกูคงจะมาถึงแล้ว การเปิดแมปกูมาถึงแล้ววะเฮ้ยนะฮะ ไปที่ยอดแหลมของโบสถ์ จัดไป ไปที่สูงๆเฉกเช่นนก เพื่อมองหารถของท่านหลอดนะฮะ เดอะท่านหลอดเดอรัสแซ ไปทางนี้ได้ใช่ไหมนี้ปีนต้นไม้ได้ ภาคสามปีนต้นไม้ได้ไหมจำไม่ได้ภาคสามปีได้นะ ภาคสามเราอยู่ในสงครามปฏิไอสงครามกลางเมืองของอเมริกา Civil War โคตรจะมัน ตัวเอกชื่อคอนเนอร์ใช่ไหมภาคสามชอบมาก กินสเปคเครื่องมากๆนะไอภาคสามเนี่ย นี่โคตรเฟี้ยว ยอดแหลมโบสถ์อยู่ไหนวะอยู่นี่ โอเคไป โอเคไปฟึบ นี่โอเคไม่เจ็บปวดมากก็ดีแล้ว สวัสดีทหาร บางโบสถ์ปีนได้บางโบสถ์ก็ปีนไม่ได้นะฮะเราต้องดูโบสถ์ดีๆนะ เกมนี้ค่อนข้างพูดกันเร็วนะฮะ อ้าวปีนไปดิ อ้าวไอ้เหี้ยติดบั๊กอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ยบั๊กอีกแล้ว โอ้บั๊กอีกแล้วไอ้เวล ไปดิวิ่ง ไอ้เหี้ยอาโนวิ่งเพื่อนโอ้โหกูโหลด checkpoint ใหม่แล้ววะ แม่งเอ้ยติดบั๊กแม่งนี่บั๊กเล่นไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยมัน คือ คือเกมมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันมันนี้ก็ไม่ได้นะเพื่อน โอ้โหโอเคไปที่ยอดแหลมของโบสถ์ จัดไป โอ้โหกูเสียเวลาวิ่งแล้ว เขตเซนหลุยแม่เซนหลุยนะฮะ นัก นักบวชหลุยนั่นเองโอเคต้นไม้นี่ฉันจะขึ้นไปบน <laughs> ยอดแหลมเกมติดบั๊กนะฮะขอโทษด้วยโอเคไปขึ้นไป หลบหน่อยทหาร
You bastard! Turn and face me!
เออจับให้ได้จับให้ได้เถอะในแน่จริงมึงปีขึ้นมาดิ มึง เชิญปีตามกูขึ้นมาได้เลยทหาร โอเคไปขึ้นไป อึ๊บ อึ๊บเออโอเคอึ๊บโอ้โห แล้ว เอาละนะไปขึ้นไปบนไม้กางเขนอีก เปิดมุมมองนะครับผมมันคือ Eagle Eye ใช่ไหม เขาเขาเรียกว่า Synchronize Vision นะฮะ ถ้าเกิดจะไม่ผิดนะเปิด map นั่นเองนะเกมที่สำคัญมากคือการเปิด map นะครับได้เห็นแบบทั่วๆนะ รู้ทางหนีทีไล่รู้เอ่อ location ต่างๆนั่นเอง โอเคโอ้โหแบบกว้างมาก ไว้โอเค ปลดล็อกตำแหน่งในการเดินทางนะฮะ สภาฐานันดรห้าพฤษภานะครับปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า
There you are.
ได้นั่งไงเจ้าเองสินะอาริส โอเคนะครับไปโดดไว้กดอีปึ๊บ นี่ โอ้โหโอเค ยาวแน่ต่อไปนี้นะครับผมเอาละครับผมนะสำหรับ Assassin's Creed Unity นะครับ part นี้ part แรกของเราก็ต้องขอไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe PYCSRJ ไว้ด้วยเดี๋ยว part ต่อไปเราจะมาดูกันต่อนั่นเองนะฮะสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ